ท่องโลกกว้างพาเที่ยวภูทับเบิก
One, two, three, come on!
วันนี้เรามาอยู่ภูทับเบิก อย่าบอกใครไป เราหนีโควิดมานะครับ บรรยากาศภูทับเบิกตอนนี้ อากาศประมาณตอนเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ ตอนนี้ 21 องศานะครับ อันนี้เราพักที่ไร่สตรอเบอรี่นะครับ สังเกตว่าอันนี้เป็นที่เราที่พัก แต่ของเราจะอยู่นู่น อยู่หลังนู้น หลังที่3แล้วก็จะมีไร่สตรอเบอรี่ลดหลั่นกันมา แล้วจะมีอันนี้จะเป็นดอกกระดาษนะครับ ดอกกระดาษ สวยๆนะครับ มีหลายสีสวยงาม แล้วก็มีไร่กระหล่ำไร่อะไรไม่รู้ ไร่กระหล่ำตอนนี้ นี่แม่ลูกเจ้าแม่ชิมชับใช้ ก็มาถ่ายรูปอัปโหลดแชร์ คนที่อัปโหลดแชร์ไวที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ก็คือคุณนิภาสพันธ์นี่เองนะครับ แล้วที่นี่ก็สวยงามดีครับ ผมว่าวิวของบ้านที่พักก็ตอนเช้าจะดูว่าหมอกจะเยอะขนาดไหนนะครับ อันนี้เราอยู่ระดับเดียวกับเมฆเลยนะครับ แล้วก็จะมีลานแคมป์นะครับ มีฟางมีอะไรก็โอเคครับ ตรงนี้ผมว่าจุดนี้เป็นจุดที่ดี จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ มีหมอกมาแล้วครับ หมอก มีหมอกมาแล้วนะครับ อยู่บนภูเขาใกล้ๆกับที่พักเราตอนนี้หมอกผ่านอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปดูหมอกกันนะครับ มีเริ่มมีหมอกมาแล้วเห็นไหมครับพาดผ่านมาแล้วอ๋อนี่มีหมอกตอนประมาณบ่ายโมงนะครับ ก็อย่าบอกใครไป หนีโควิดครับผมต้อนรับปีวัวต้อนรับปีวัวสวัสดีขอรับ